ใช่เขานั่งทางใด
สบายดีเด้อสบายดียามมื้อเช้า <coughs> มาเบิ่งอาหารกินในน้องสาวก็เฮ็ดสู่กินนี่เห็นบ่นี่เป็นตาแซ่บบ่บักบัวไปเก็บมาเมื่อวาน แจ่วแล้วก็ทอดไข่ปิ้งปลาทู มาอาหารลาวๆแซ่บเด้อ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆ แซ่บอีกแล้วอาหารลาวๆ
เว้าอีหลีทอดไข่เฮาบ่ได้ทอดแต่โดนเลยได้
อาหารลาวๆ
บ่ได้สู่กินเว้าซะซะ
เอาตั้งนี่เออตั้งหันเออ
แบบได้อยู่นี่เนาะ
เนี่ยเอาก็ได้ มาเด้อถูกแรงเซแรงใจถูกกำลังใจแม่มอนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ทุกคำคอมเมนต์ แขกบรับเชิญก็หลายหลาย
อยากนำ
<laughs> มันหมักปลาทูนะ
อยากนำ
โอ้คักอะไรนี่หมกบวบนี่แหละนี่ อืม แซ่บ ลูกแต่เศร้าๆหนึ่งข้าวเห็ดกินให้เอื้อยกิน
แม่น เฮ็ดได้ซะโดนๆมาเถื่อเนาะ
อืม จะมันจบได้น้องคนนะ
อยู่เลยก็แม่นเฮ็ดเอง <laughs> อยู่ด้นก็แม่นสิลุกมาเฮ็ดเองอยู่ด้นมาดำมือ
โทษ อยู่ดนบ่ได้แล้ว
อืม
ก็อยู่เฮือนไผอยู่ดนบ่ได้
ออกฮอดเนาะ
เป็นห้อง อืม เป็นห้องเฮือนตัวเอง
อืมแม่น
นอนคืนหนึ่งสองคืนคือว่าเฮ้งอ่ะ
มันก็เป็นอยู่แล้ว แต่พัก
เขาเมื่อพระรานเนี่ยคืนหนึ่ง นอนทั้งสองคืน ชาวบ้านเราหาย จักเจ้าผ้าเมื่อยังแล้วอะ
เราพยายามให้เอื้อย
อยู่เฮิงนะกว่าเราอะมีลูกน้อยบ่เราอะ เราหายได้
อืม
มาแล้วไม่แต่อยากเมื่อแล้วอะ
หัวเฮือ
จักก็ข่อยมาเนี่ยข่อยจะคือหอดจะเฮือนบ่
อยากมีภูเขาให้อยู่กันเนาะ
อืม คนเฮาอยู่ในสายจิตในหันจ้ะ
เขาบ่ได้อั่นใส่น้ำมันหลายเด้พี่มันบ่ได้อมน้ำมันได้นี่เอ้าซิมเบิ่งแหน่ โดนๆกินเทื่อหนึ่งเพื่อสุขภาพ
นั่นบ่
อ้าวไข่โปรตีน
คอยสิงดกินเนื้อหมูแล้วบัดนี้ความดันข่อยขึ้น สิ้นเขาสิตัดปัญหาไปสิ้นงัวสิ้นควายข่อยสิบ่กินน่ะ น้ำมันหมูข่อยก็สิกินได้สามศอกสามสั้นเนี่ย ข่อยเป็นยันข่อยกินนั่นหมูสามสั้นข่อยทอดกินบางกี่นี่แหละ
แม่มันขึ้น
มันเลยขึ้นให้ความดันข่อยขึ้นเลยเจ็บหัวขึ้นกระบ่งเลย
อ้าป่นปลาก็มีได้เอาบ่ กินกับอันนี้เนาะ
อืม
ป่นปลาน่ะ
อืมเอามาเลยไหม
อือเอาอยู่
อืม กินหมูสามชั้นแล้วเดี๋ยวความดันขึ้น ไขมัน บวบน้อยพอดีกิน
นี่แนวมันสิแซ่บเข้ากับลวกผัก
อืม ป่นปลาใส่ข่านแซ่บ
อืม ป่นเทื่อหนึ่งแล้วมันว่าป่นหลายอาศัยกินหลายเทื่อ
เก็บในนี่บ่ไอ้ผักกาด
อืม ปะโดนยอดมันสิแก่มันกินบ่แซ่บ
อืม
เราบ่ได้ให้มันแก่เด้ อืมเห็นบ่
ตัดเลยให้มันโป่งใหม่
อืม
ตัดออกมาให้มันขึ้นสูง
เห็นบ่
อืม ตัดต่ำๆมันโป่ง
ลง เขาเริ่มเขาสิลงมาตอน
อืม
เขาจงมาใส่ถุงไว้ กะเอาเบี้ยมันน่ะ
มาให้มันขึ้นสูงต่ำๆมันเก็บสบาย
อืม
แซ่บเนาะทอดไข่นี่
บ่ได้ใส่น้ำมันหยังหลายหยังวะ
ไข่แครอท
เฮา เฮาบ่มักอันอมน้ำมันได้
แม่นแหละทอดไข่ไม่ต้องใส่น้ำมันลาย ใส่พ่อมันอ่ะนะ
อืม พอบ่ติดหม้อ
อืม ความกินหนูซื้อไม่ใช่ตู้เมี่ยนแบบไปตลาดว่าฉันซะ ซื้อมาไว้ทีเดียวเลยจบ ไม่อยากไว้ใช้
ขี้คร้านคือเฮาเว้าหั้นแหละเฮาขี้คร้านออกเรือน
อยากกินอยากกินเห็ดกินโลด
อืมเฮ็ดยากแล้วเฮ็ดกิน
อยู่ผู้เดียวสบายนะ
เฮ็ดกินคือเก่า เขาเอาอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวเลยแฮ่งเฮ็ด
เห็ดกินเองมันจังแซ่บ เห็ดยังก็คือเห็ดเอง
ไปซื้อหมู่ก็คือเฮาเว้าแหละซื้อสิบพันก็เหลือคือเก่า
อืม
ถิ้ม
นั่นน่ะ
ไปถิ้มซ้ำ อืม เป็นหน่ายแท้อันนี้
อืม
โอ๊ยเนาะ
โทษเด้อ
อืม
มันไม่ถูกใจนะ
ใต้มันก็บ่ย้านมีลม มีลมนางบ่ได้ย้านเด้
อืม
บ่ย้านอะไรอ่ะ
ชื่อเอาน้ำมาติด
สู่นั่งอยู่นอกเลยจ้ะ เป็นมาอยู่เรือนปิดประตูกินข้าว
หัวนอกอันนี้ไม่หวัน
ปิดประตูกินข้าว อืม
พันยังขึ้น พันอยู่บ่
ลืม ลืมความฝัน
ข่อยมันบ่ได้นอนข่อยบ่ได้พัน นอนในหนึ่งลูกนอนในหนึ่งลูก
ลืมความฝัน ไม่ได้กระยานะมึงซื้อเลขซื้อเลขกี่เคป เด็กลาว ซื้อเลขกี่เคป
อืม ศูนย์ศูนย์
ฟันที่เคปไต่มือจะมานอนทำเองเลย
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์
ตอนแรงวันเสาร์นะ
จับรักสี่เปล่า
รักมันบ่แน่ใจ
ใส่แขนเจ้าเอง
ใส่ขามัน
ใส่ขา
รักสี่แล้วไม่ยิงเนาะ
อืม จับรักสี่รักสาม
สี่บ่
รักสี่เนี่ย
สี่สองศูนย์ สมัครเลขสองศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์ เก็บหน่อยแบบ
เก็บ กลางนะ เก็บกลาง
เก็บกลาง
สองศูนย์กี่เก็บสองศูนย์ โตหนึ่งก็ กลาง
อืม แกงแหนงหน่อไม้ไหลนะ
จะอยากบ่จะคือบ่บ่ให้เราเก็บมาหาเมื่อวานนี่
ใส่ ใส่หมักบวบหน่อย
หาก็พอกินเด้ อันสองกอหั่นหลายเติบได้เราไปหาเอา
อืม พอต้องวีถึงข้างหลายสับราบเดี๋ยวมันยาวมันเป็นเอง
อืม บ่ของเราหักดุมันสิอ่อน หน่อไม้แฮ่งหักแฮ่งอ่อนเลย
นั่นแหละ คันหักมันแห้งอ่อน
อืม
คันหักหามันนะ
มันเดินๆไปเอาเทื่อหนึ่งน่ะบ่ได้แซ่บมันแข็ง อันนี้เราหักตลอด
ทำไมไรมาที่ผลไหวครับ
อืม หน่อไม้ไหลหน่อไม้อัน อันอันแบบนี้ฮะอืม ไผ่ต้ง กิมซุงหั่นเด้
อืม
เสียดายว่าเป็นแหนงก็แหนงบักใหญ่ๆเนาะ อืมส่ำหน่อได้แหนงมันน่ะ
อืม อิ่มนะ กินนั่นหนึ่งก็อิ่ม
นั่นพุ่นเนาะ กินหลายๆโลดพวกผักอันนี้ มันย่อยง่าย
กินแต่ผักสิซื้อแต่ปลามากินบัดนี้
อืม
บ่กินละซีนจีนหมูก็สิบ่ซื้อละบัดนี้ อันตรายขนาดความดันขึ้น
กินได้โดนๆกินเทื่อนึงแบบเจ้า
เจ็บหัวเบิดมือเบิดคืนพี่น้องเอ้ย สิไปเสริมความงามก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำบาดนี้ ยกเลิก สุขภาพบ่เอาให้ ไปกวดความดันความดันขึ้นร้อยเจ็ดสิบกว่าเมื่อวานนี่ อยู่คลินิกนะ หมอเขาก็บ่กล้าเฮ็ดให้เลย ดันอันตราย บ่ได้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเลยเนาะ รักสุขภาพยาเป็นหยังก็สุขภาพดีแล้วก็พอ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ลาเด้อบาย